นัดนี้เป็นนัดที่ 2 ของทีมไทยนะครับเมื่อวานชนะญี่ปุ่นมา 3-0 ในขณะที่ Vietnam เนี่ยนัดนี้นัดที่ 2 เหมือนกันเมื่อวานแพ้ไทเปมา 1-3 นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยทีมไทยจะเจอกับไทเปแล้วก็ Vietnam เจอญี่ปุ่นครับ
เอาละครับมาชมเกมที่3ครับ Vietnam เสิร์ฟครับ ฮาทิว เอาไทยเกือบเสียหาย ต้อง under มาแม่ under ลูกเล่นซะด้วย Vietnam ตบเลยโอ้โหดึงมือหนีไม่ทันครับ
มือไม่ไหว บูชีฮัวครับคนที่ตบ เสร็จนี้ Vietnam ขึ้นนำครับแต้มแรก
เสิร์ฟโดยฮาทีหัว บอลแรกไม่ดีนะฮะไทย ต้องแก้ไขโอ้โหตบดีครับ บอลแรกไม่ดีแต่ตบดีมาริกา
ไทยเนี่ย มีแนวโน้มมากครับที่จะได้เป็นแชมป์ในกลุ่ม B หรือในพูล B
อัมพรเสิร์ฟ ลูกเอ็กครับมารับล้นกลับมา Vietnam ซ้ำอีกโอ้ยถอยไม่ทันนะครับออนอุมา
<laughs> บอลมันเลยไปหน่อยพยายามถอยแล้วนะครับไม่ทัน
Vietnam เสิร์ฟ ตบจากแดนหลังเลยครับ ออกฮะ
2เท่ากัน
เป็น 3-1 นะฮะออก
3-1 แล้วอ้าวแต้ม
ลูกนี้ออกครับ
<laughs> ขึ้นสกอร์มาผิด 3-1 ครับ Vietnam นำ มาเหมือนกัน 2-3 แล้ว
มัลลิกาเสิร์ฟ Vietnam ตบไม่ข้ามครับ จังหวะ under บอลต่ำฮะ ปลื้มจิตถินขาว3เท่ากัน มัลลิกาจะเสิร์ฟ Vietnam ตบได้บล็อกครับไทย จะเอาทัชบอลนะฮะ ไม่ทัชครับออกครับ
ตอนนี้ขึ้นมานำแล้วนี่คือปิยนุชแป้นน้อยครับเมื่อสักครู่นี้ลิเบโรของทีมไทย 4-3 นำแต้มเดียวครับ โอ้ยเสิร์ฟดีมากลูกฮุกลงดีมากเลย
ครับ 5-3 ครับ เสิร์ฟโดยมาริกาครับ เอาแบบเดิมครับ ฟุบ หัวเสาหยอด ไทยเราไม่ขยับเลย6-4 ครับ ตามหน่อยหรือเปล่าครับ Vietnam มาหัวสาวล้นเจอลูกทิพย์เลยครับของปลื้มจิต วิลาวันเสิร์ฟ รับ เสียหายครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครับไทย
Vietnam เองก็แต้มตื้อเหมือนกันไปอยู่ที่ 4 ตอนนี้ไทยมาที่ 8 แล้วครับนำ 8-4